นี่ ไปได้สุด
นี่นะข้างในหลังนี้ใช่ไหม
อย่างนี้เห็นไหมนะ
โอ้โห
ป้าหนูขานมานี่หน่อยพระมาเยี่ยม
อยู่นั่นแหละ อยู่ตรงนั้นนั่นแหละไหนก็ได้
มาตรงนี้หน่อยตรงนี้เดี๋ยวได้ถ่ายรูปของวาง
ของวันนี้เดี๋ยวเข้าไปใน
แข็งแรง
สาธุโอ้โห
มามาตรงนี้มานั่งตรงนี้
ไหวไหมนั่นน่ะ
ไหว
โอ้โห เท่าไหร่แล้วเนี่ยอายุอ่ะ
มาเลย
อายุเท่าไหร่แล้ว
มามามาเลย
อะ
อายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แปดไอ้เจ็ดเจ็ดสิบแปด
วางนี่ลูกวางนี่ วาง
มามาตรงนี้แล้วปนุคานมาตรงนี้
มาตรงนี้โยม
เดี๋ยวไอ้ จานเดี๋ยวเขาแกมาเรื่อยๆไม่เป็นไร
ไปไม่ได้
อืม
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้เนี่ยอ่ะยกมานี่
อ่า อ่า คนเดียว ซึ่งซึ่งระระบบตรงนี้นะ คือรักษาการเงินให้เขา เงินเบี้ยทุกอย่างแล้วแต่เขาตอนนี้คือว่า ให้เขา อาจารย์เหวย
เอามาให้
อาจารย์เหวย
ครับ
ตอนนี้
คุณไม่เหรอเนี่ย
คนเนี้ย ผมดูแลเรื่องการเงิน ซึ่งการเก็บค่าได้ป่วยนั่นดูนะไอ้ลำพวนนะอสมนั่นจะคนดูแล
อ๋อยาเยอะแล้วนะ
แต่แต่นามสกุลเขาไม่ขี้เร็วนะดีเทียนนะครับ
อย่าความดัน
อืม
บอกว่าความดันมันก็
ดีเทียนแต่ก็มันก็ไม่มันก็ไม่
ก็เป็นโรคนะ
ไม่เกี่ยวกับการนามสกุล
ใครรู้เลยนะ
อืมไม่ต้องรู้แล้วแค่มาให้ก็พอแล้ว
นามสกุลเออที่บ้านคนไทยไม่ใช่เหรอ
อืม
เอามาฝาก
จ้า
เอาไว้กินไว้ใช้
จ้า
เนาะเป็นเพียงน้อยนิดก็ดี
จ้า
อย่างน้อยได้ทำ
รู้จักบ่นะ
ฮะ
ฮะ
จำได้ปะ
รู้จักบ่ กูหนึ่ง
พอลูก
จานเหวยอะ
ฮะ
ไม่ไม่ได้ทันยังไม่ทันนะมั้งไม่ได้ไป
ไม่ทัน ไม่ได้ไป
เออไม่ได้ไปจำ
รู้จักอะ
เออเขามาช่วยแต่เนี้ย
ไม่รู้จักนะ
ฮะ
เอาเอาเขาเอา
ซึ่งวันนั้นพัฒนาสังคมมนุษย์มา ค่อยบริยูหรอกให้ทิปมา เดี๋ยวจะเงินจะโอนเข้าบัญชีตัวที่ตอนนี้
เขาแล้ว
ยังไม่รู้ยังไม่เข้า ไอ้ห่วงไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเข้านะ ห่วงดูแลสุขภาพหมดก็บอก
เออ เมื่อไหร่เขาล่ะ
ฮะ
ไหนเข้า
เขาง่ายมั้ง
เดี๋ยวก็เข้า
เข้าเข้าไม่เข้าเงินมันอยู่ในนี้มีอยู่แล้ว ก็ลดหน่อยแล้วนะนะ
ลำบากมัน กินข้าวกิน
เชิญเลยครับเดี๋ยวถ่ายรูป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผู้ใหญ่เดี๋ยวให้โทรศัพท์ผู้ใหญ่ถ่ายรูปหน่อยผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ถ่ายรูปหน่อย
อ่า เดี๋ยวผมก็จะ
โครงการนี้เป็นโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข
ไม่ได้กินหรอกผูไม่ได้กิน
ไม่เป็นไร
ไม่ได้ยินโหเออ
ไม่เป็นไร อืม
เราคุยกัน
ดีใจไหมเล่าเนี่ย
ดีโอ้จ้าถูก
ดีใจเนาะเอาไข่ไปกินเนาะนี่มาม่าอยากกินมาม่าต้มมาม่า
จ้า
นายกเอามาให้นายกชัยวัฒน์สุภกิจวัฒนานายกเทศบาลตำบลเขามะแกก
โอ้
นำข้าวสารมาให้ ข้าวสารมาให้ให้มาแจกโดยติดต่ออาตมา
หูไม่ได้ยินเนี่ยอดอื้อวันหู
อ่าอ่า
อายุแปดสิบเรารู้อายุเท่าไหร่ไม่รู้
อ่าผู้ใหญ่